คนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ล้มเหลวต่างกันแค่อย่างเดียว นั่นก็คือความเชื่อของแต่ละคน ความเชื่อคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จจริงหรือไม่ แล้วความเชื่อของเราคืออะไรกันครับ ความเชื่อที่จะสำเร็จของเรามีมากน้อยแค่ไหน เพราะความเชื่อนะครับเป็นปัจจัยแรกที่จะสร้างความเป็นจริงให้เกิดขึ้นกับเรา ความเชื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการกระทำทุกสิ่งอย่างในชีวิตของเรา เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนนะครับ ว่าการที่เรากระทำอะไรต่างๆในชีวิตประจำวัน การที่เราเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆในชีวิตประจำวัน ไม่ได้อยู่ดีๆ มันเกิดขึ้นมา แต่มันเป็นผลสะท้อนมาจากความเชื่อ ความคิด และความคาดหวังของเรา ถ้าเรานะครับอยากที่จะประสบความสำเร็จในงานหรืออาชีพอะไรก็ตาม สิ่งแรกที่เราต้องเปลี่ยน นั่นก็คือกระบวนการความคิดของเรา ไม่ว่าความคิดความเชื่อในปัจจุบันของเราจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าเราจะโดนปลูกฝังมาอย่างไร ไม่ว่าจะโดนคนอื่นบอกว่าทำไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ เราจะเป็นด่านสุดท้าย และเป็นคนที่จะตัดสินใจว่าจะเชื่อคนอื่นว่าเราทำไม่ได้ ว่ามันเป็นไปไม่ได้ หรือจะตัดสินใจที่จะเชื่อตัวเองว่าตัวเองทำได้ ตัวเองจะประสบความสำเร็จได้ แล้วลงมือทำ ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ ยังไงเราก็ทำได้ แต่ถ้าเราเชื่อว่าเราทำไม่ได้ เราเชื่อคนอื่นมากกว่าตัวเอง เราก็ไม่มีทางที่จะทำได้ ความเชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญ ความเชื่อจะนำมาซึ่งการกระทำของเรา และการกระทำของเราในทุกๆวันจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ และผลลัพธ์นั่นแหละครับ จะนำมาซึ่งความสุขของเรา คิดให้ถูกทิศ แล้วชีวิตของเราจะไปถูกทาง แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปครับ กับผม อาร์ม พรพิพัฒน์